โอ้โห เป็นใจแน่นอน
ฟอกไต
โอ้ ฟอกไต
โรงพยาบาลโรง
โอ้
ศูนย์ฟอกไตอยู่ใส่เนาะ
โอ้โอ้โอ้
นี่
เดี๋ยวให้ท่านอันเลขาซิมดู
เลขาซิมก่อน
โอ้ยมาตัดกี่ไรที่เราตัดหลง
ขึ้นหนูทดลองค่ะ แกก็ได้ยินบ่
ได้อยู่แต่ว่าเข้ม
เข้าไปยัง
เอาขูดติบ่
อ่ะ ท่านประธานอ่ะถือท่านท่านประธานถือไว้
แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
เออนี่
นั่นเออเออเออ
นี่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  หัวน้ำเขาวะ เนี่ยเฟิร์ม
เอาเอาให้ท่านผู้ชมเดิงเนี่ยบ่เข้มจับ
แซ่บแซ่บ อันกคันพูดกินเข้มกับเข้มอยู่คันพูดกินมัก
นี่โอ้เฮียเฮียเฮีย
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาก็แซ่บแซ่บกินกับกากหมูอยู่แซ่บ
นี่
กินกับแคบหมูอยู่
นะคะท่านประธาน
แคบหมู
กินกับแคบหมูกับไป
กินเลยค่ะท่านประธานโอ้ยเทิงน้ำลายฟงลงในฟงลง
น้ำเหนียวน้ำไร
เหนียวน้ำลายทั้งเหนียวเอียง โอ้ตายกูตาย
แต่ช่วงโควิดไม่รอดจะไม่รอดไม่รอดจ้า
วิน
โอ้โฆษณาให้เขาติเขาจานเท่าไหร่ล่ะ
ไม่ได้จ้างเหรออันนี้ของจริงวินนี่หรือ
เอานี่ปลาแดกก็ใส่หลาย
เต็ดปากแน่น้ำไร
ตายกูตาย
น้ำลายหน่อยอุ้ยน้ำลายลงตั้งหลายพี่เจ้า
อ่ะซิม
หน้าตาอาจจะไม่น่ารักแต่แซ่บค่ะ
เทสสุด
แซ่บน้ำน้ำปลาแดกเลย
อ่ะ
ปลาแดกยัง
ซิมดูแม่
เดี๋ยวมาสุดท้ายเสมีหมอลำมานี่เด้อมันข่อยจ้างหมอลำมาเอง
ปลาแดกพี่บอก
แซ่บแซ่บ
นี่
อร่อย
ชุบเจ้าดาวดาบเบิ้ง
เจ๊กินกับข้าวกินกับข้าวกับแซ่บ
ได้อยู่ ได้อยู่
นี่ทุกคน สี่พันคนมากันเลย บอกไปดูมา อันนี้
กับกากหมูกากหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใส่
อืมแซ่บ
ใส่ปะ
แซ่บ
จะคือมาอันขอยว่าพันอ๋อยว่า
กาแซบอยู่แต่วิธีการทำเนี่ยไม่ผ่านนะคะ
มือใช้ได้ไหม
มือก็แล้วแต่ค่ะ
ได้
อันนี้ไม่ผ่านค่ะ ข้อสุดท้ายไม่ผ่านเลย
อ
แซ่บค่ะแซ่บื
ม
แซ่บอีหลี
อืม
อืม
ปลาแดกปลาแดกยังคือแซ่บจ้ะ
ไปพี่บอกแม่
อี
มันเขาก็เลยเดี๋ยวเซคุณแม่มาลองเพลงอยู่เด้อหรือเปล่า
พออยากกินเด้อ
อันตักมาเนี่ย
อืมเพราะว่าคุณแม่เสร็จแล้วลองเพลงให้ท่านผู้ชมอยู่
อืม
อันจ้าจ้าลองให้ฟังดอก
อืม
อืม ดมยาแล้ว
คุณยายนวลนอนพักผ่อนอยู่นะคะ
บ่ไปเบิดมือมือนี่
ตักไปแม่นวลนั่นมามา
เขาอยากดมยา
เอาอยู่บ้านเจ้าหน่อยหนึ่งนะ
กินกับแม่นวลโอ้ยแซ่บๆกินแล้วสิมาลองเพลงสู่ฟังจ้ะพี่น้อง
อืม
จ้ะ
อืม
แม่แม่กินตำไปแซ่บแซ่บแม่
ตอนแรก ตอนแรกผมก็ใส่ซ้อนอยู่ดอกมันนี่ขออนุญาตนะคะ
ก็ได้ขอแท้มาเมื่อก็ก็นั่นไม่เนตนั่นนู่นนี่
เอาก็ได้มาด่าเลยเนาะ
มาขอภาษาอาด
เออ ฉันเป็นคนสาดูเธอได้เล็บในเล็บปื้อๆอยู่
แต่นั่นนั่นนู่นนี่เฮ้ยท้องกับท้อง ขั้น
ต้องการอย่างไรอย่ามาได้ค่าฉันนะ ถึงจะปลอมก็ปลอมมีราคานะ
อืม หาพันคนหรอก อืม
หัวจะเจ็บท้อง
อืม
น้ำลายแตกแล้วสิ
พี่หนุ่ม
มาเด้อพี่น้อง
เอาเอา
อืม อืม
เราเป็นคนมีมารยาทในบางครั้งนะคะ
สวัสดีจ้า ตาแสบเนาะจ้า
อืม
อืม
แสบแสบจ้า
อย่าเบอร์
เรื่องอย่างเธอกินตั้งแต่เมื่อคืน เจ้าหูบะ
นี่อ่ะ
ที่มันเบิดจะรับยังไงน่ะ
อืม
นี่
เบิร์ดอีหยังอีหยังเบิร์ด
กินเบอร์เฮือนค่ะ
ตลับใหญ่ๆบอน่ากินหลายก็มอ
แค่หมูบ่หรืออีหยัง
แม่นแก๊บหมอ
อืม
มีอีกหลายอยู่
เนี่ย
อยากน้ำเดียวสัตว์เดือนพันเนี้ย
มาก่อน
แม่นกทำคลิปกินดี
อืม
โอ้ยน้ำลายแตกเลยจ้าท่าน
มาเด้อพี่น้องมากิน น้ำกัน
อืม
สู้รถหลายขนาดเป็นอย่างเลยวะ ไม่ใส่จ้าเช็ดนี่บ่ต้องพึ่งผงสู้รสค่ะ
ใส่แต่น้ำตาล
แซงแต่น้ำปลาแดกกับพ่อแห้งแล้วนี่แน่ ปลาแดกค่ะนะผงสู้รสนะนะ
อืม อืม
กินจริงจังอีนี่หิวเขา
จริงจังกับชีวิตเนี่ย ไม่เคยล้อเล่นกับชีวิตนะ
แม่นกเคยเป็น เอฟ ซี ลูกไส้เจ้าเด้อ
เนาะ ไม่เห็น
ชอบสองนี้สองคนนี้ทะเลาะกันจังพะนะอ้าว มากคนพิษกันประเทศนี้เอา
แคบหมูสั่งยังไงมาเนี่ยว้าว
เฮ้ย
อ่านคอยบอกแล้วใช่ไหม
เออ
ต่อต่อครับต่อต่อ
ต่อต่อ
นาริตาแบรนด์ช่องจริง
บางที
บัญชีบจกผู้บ้านฟินแลนด์จำกัดจ้า
อืมบางทีก็พี่เล่น จำกัด
ใจเย็นใจเย็น
เท่านั้น
ใจเย็น
กินข้าวไม่กินหวานสะดันไพร่ นี่หวาน หวาน
อย่ามาอยากกายกับฉันดูทองเนี่ยกับพี่ฮอฉันด้วย
เริ่มคันยัง
บารมีฉันเยอะนะ
เริ่มคันยังคะ ยุ่มยับยุ่มยับยัง นี่ค่ะท่านประธาน
หน่อยพอต้นอยากจะสัญญาคนนี้ยังแพงบ่
นี่ค่ะท่านประธานบริษัทของหวานค่ะ ท่านประธานค่ะกินเป็นไหมคะ หวานโอ๊ย มือเป็นขี้หิดหรอ
เปล่าพี่ค่ะ
ทำไมเกา ทำไมเกาเกา
มีดเล็บสีกเมื่อวานเก็บขยะเก็บขยะ ท่านประธาน ท่านประธานถือถุงขยะลาถุงขยะแม่มือไปล็อกเรียกเล็บสีกเลือดไหลโอ้ท่านประธานทำงานหนักเมื่อวานเนี่ย ก็หยาดฝ่าลงมา เจ้าชั้นแรกอืม
อืม
มาจากไหนคะเนี่ยปลูกเองเหรอคะ
เอฟ ซี มาให้
เอฟ ซี อะไร ทุกคน
อืม
อืม จำจำ เบ้นใจไม่มานะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นพะเยาอ่ะ ใช่ไหม บางคนถามว่า ผู้ใหญ่บ้านไปไหนไม่รู้เรื่อง คนภาษามารู้ได้บางคนเจ้าเพราะงานก็กระหลายแล้วงานเขาก็เยอะอืม ไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะเยอะ หลายหลายเวียกคนน่ะ
อืม
บ่แม่นว่าอยู่มือของนางนอนเว้นเด้ ย่างขึ้นแต่สั้นมันขึ้นมาเป็นนางโซ่เมื่อยประมาณครึ่งมือเลย แซ่บ ยำมะม่วงก็แซ่บนะคะ มะม่วงสุกก็แซ่บ เอฟ ซี เอามาให้นะคะ คุณแม่ เอฟ ซี มาให้
ยังไปดู
อืม
ขวางเฟรมซะเหลือเกิน นี่สิกินอันนี้สู้เขากิน
เค็มมาก
นี่ กินอันนี้
ทีมงานมูฮัมหวันเขาเจ้าเมื่อยอยู่ก็เลยงานสองคน
เอามา เอาไป เอาไป กินอะไรวะ กินยัง ฮะ กินยัง
อุ้ยอายสิเป็นลมมาทำ
ฮะ
ทำงานเยอะเหรอคะ
กินยัง
เชฟให้งานหลายมาเนี่ยจะให้ตำแหน่งไหนเนี่ย
กินยัง อืม
เจ้าของบริษัทไปพะเยา
กินยัง
กินยัง กินยัง
กินยัง
กินอีหยังกินบางม่วง เจ้าของบริษัทไปพะเยานะคะ
น้องมกน่ารักอ่า มาพี่ดอน
อืม
คนสิบอกให้มึงเจ้าฟัง
อย่าซี่หน้ากู
ซี่ไม่ได้เหรอ
ซี่ไม่ได้
ฉันจะซี่ ซี่
เป็นครอบครัวเดียวกันห้ามซี่นะ
ห้ามซี่หน้า
ซี่ผู้อื่นนะ
ซี่คนในวงได้ไหม
ไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า เขาห้าม
เพราะว่า แต่อยากซี่
อ๋อแต่อย่าซี่ใครอย่าซี่หน้าเขานะ
ซี่นี่ <laughs> ซี่ไม่ได้ก็ไม่ซี่ คือใส่ทองเสียไงฐานะยาย
ห้องห้องไปห้อง หายมื่นใดก็รักษาหูรักษาข้อชีวิตข่อยแต่ละมือแต่ละเว้น เพื่อคนที่ยืนข้างก็พูดดังดัง
อันดับแรกอันรักษาอย่างก่อน
ข้อ
อันดับสอง โห
กับข้ออีกข้อให้ในข้อภายนอก
อันดับสองเนี่ย
แล้วก็หู
โห
หืม
เออเออ เป็นไงบ้างครับวันนี้ได้กี่ระดับ
ระดับแล้ว
ดาว
เดี๋ยวไม่ใช่เบิร์ดไม่ใช่ดาวอ่ะ
มิชลินสตาร์
ห้าดาวอ่ะ
ห้าดาว
ห้าดาว
ห้าไหน